ต้องตัวนี้รุ่นโซล่ารุ่นพิเศษที่ไม่มีที่อื่นเลยไม่มีที่สาขาไหนเลยแล้วก็วไม่มีอีกแล้วด้วยฮะเอกลีฟเฉพาะสาขาราชพฤกตัวดีตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายใครต้องการขนเป็ดแท้ต้องการให้นั่งสบายนอนสบายยืนนอนเนี่ยเหยียดยาวนี่คือโอ้โหหลับสบายสบายแน่นอนผมรุ่นโซล่าขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ2เมตร80 ผมก็เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะทำให้ดูสวยงามลงตัวมากๆานะครับแล้วก็รุ่นนี้มาเป็นแบบขนเป็ดแท้คือนั่งไปก็สัมผัสได้เลยฮะนี่มันนุ่มจริงจ<ด><ด>จากตัวท็อปมันนี่เห็นไหม นุ่มแบบโอ้โหนุ่มแบบโดดเป็นยาน่ะแล้วความลึกของมันอ่ะคุณเอแค่จะนอนบนโซฟาความลึกของมันเนี่ยคือนี่ขนาดผมวางหมอนสองสามชั้นนะนี่มันยังลึกได้พอดีเห่าตัวนี้ผมบอกก่อนขนเป็ดแท้ตัวนี้ปกติต้องจ่ายกันอยู่ห้าหมื่นกว่าบาทนะเหลือลดแล้วเหลือสี่หมื่นเก้าพันเก้าโปรโมชั่นที่เราขายตอนนั้นเราคือเราขายอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแต่ตอนนี้มันเหลือตัวนี้แล้วถ้าใครสนใจอยากจะจับอยากจะจองตอนนี้เลยฮะรุ่นโซลาร์เหลือตนี้เลย 32,900บาท32,900ได้2เมตร80ขนเป็ดแท้เข้ามาลองเทปนั่งเทปนอนกันดูได้<อ>ที่สาขาราชพฤกษ์เท่านั้นตอนนี้มีมตัวเดียวที่นี่เลย